สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้มาอยู่กับ ผมที่โรงงานที่เรากำลังจะเปิดสาขาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้ สาขานี้ก็ทำไปประมาณ 40-50 คันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดเป็นป้ายนะครับ ไม่ได้เปิดเป็นป้ายนะครับ ในชื่อของวิชัย ptt นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำตัว เพลาหกไม่ใช่เพลากระบะนะครับ ส่งที่อำเภอเพ็ญนะครับ สั่งมาได้เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับที่ล่าช้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ขณะนี้เวลาก็ 5:40 น.ครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงครับ เสียงดังไม่นิดนึงอ่ะเสียงดังเยอะเลย ผมมีใจหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รื้อบ้านหลังนี้นะครับ หรืออาคารหลังนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นโรงเรือน เขาเรียกว่าเป็น โรง ผลิตเลยนะครับ เดี๋ยวทำเป็นเสาเหล็ก ครับตอนนี้ เสาบ้านหลังนี้เสาเรือนนี่เซแล้วเราเรียกว่าเสาเซนะฮะ นะ อันนี้ก็ เดี๋ยว น่าจะประมาณก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่เราจะ รื้อตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนเราทำเป็นที่ ขายปุ๋ยนะครับ ขายปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ นะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้ลงตรงนี้ผลิตนะครับ เพราะว่าช่างที่ กำลังผลิตอยู่นะครับ ก็เป็นของวิชัย ptt นะครับ ตอนนี้ขยายเป็นที่3โรงงานแล้วนะครับ โรงงานหนึ่งก็ อยู่โรงงานต้นแบบเลยก็คืออยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ารถแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ตามต้นฉบับแล้วก็ รับประกันความแข็งแรงนะครับ ไม่น้อยหน้าใน สาขาใหญ่นะครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ วันนี้ มาถ่ายทำให้ชมนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นใน วิชัย ptt แล้วนะครับ ก็ถ้าออกจากโรงงานนี้ก็จะเขียนว่าวิชัย ptt นะครับ ถ้าออกจากโรงงานช่างเขียวก็จะเป็นโรงงานเขียนช่างเขียวนะครับ ถ้าออกจากอำนาจก็จะเป็นเบอร์โทรของทางอำนาจนะครับ คือจริงๆช่างก็ฝึกที่งานที่เดียวกันนะครับ แต่ว่ามาเปิด แยกทำนะครับ ต้องแยกทำเพราะว่าโรงงานเราเนี่ย ตัว โรงงานแม่เลยเนี่ยก็คือผลิตได้ ครั้งละไม่เกิน3คันนะครับ เพราะฉะนั้นเราขยายออก ฝั่งนี้ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าลูกค้าเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผลิต สินค้า คือสาลี่รากนะครับ มาก คนสั่งมาเยอะมากนะครับยังไงท่านที่สั่งแล้วยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ยังไงก็อดใจรอนิดนึงครับเราพยายามที่จะบริหารจัดการ ให้เร็วขึ้นนะครับให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันท่วงทีนะครับ นี่เราก็อาจจะมืดนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะประมาณ เดี๋ยวนะ 5:45 น.นะครับ เราก็จะ ตัวนี้ก็ไปส่งที่อำเภอเพน อำเภอเพนนะครับ อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะทำฝาท้ายแล้วก็ส่งวันศุกร์ได้นะครับวันนี้วันพุธนะครับ ช่างเราก็2คนนะครับขมักเขม้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำโรงงานใหม่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มั่นใจได้ครับเพราะว่าเรารับประกันสินค้า1ปีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือ ไม่พอใจในสินค้านะครับเราก็เปลี่ยนคันใหม่ให้นะครับ เราจะไม่ซ่อมนะครับซ่อมนี่คือเรา ลูกค้าซื้อรถใหม่นะครับไม่ใช่ซื้อมือสองไปซ่อมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนคันใหม่ให้เลยนะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับถ้าไม่ตรงสเปค ไม่ถูกใจหรือว่า ไม่ตรงตามที่สั่งนะครับ ก็คือแต่ว่าตอนนี้นะครับเหล็กก็ขึ้นราคามากนะครับยังไงก็ ฝาก ลูกค้านะครับช่วยพยุงราคาช่วยเราด้วยนะครับให้เราอยู่ได้นะครับเราจะได้มีกำลังมีแรงใจในการผลิต เทรลเลอร์สาลี่ให้เราให้กับลูกค้าได้ใช้งาน ได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีกำไร เราก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกน้องเราก็มีเราต้องจ้างนะครับ คันหนึ่งก็หลายบาทนะครับ นะฮะสินค้าเหล็กก็ขึ้นนะครับปกติเนี่ยตัว เทรลเลอร์ตัวนี้เราจะขายอยู่แค่ 29,000 บาทนะครับ แต่วันนี้เราขออนุญาต ขายในราคา 36,000 บาทนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่มต้นทุนขึ้นมาเยอะ คือจริงๆขายราคานี้ก็ยังขาดทุนกำไรอยู่นะครับขาดทุนกำไรหมายถึงว่าปกติ ในต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมาต่อคันเนี่ยอย่างเพลากระบะคันนี้นะครับกำลังทำเนี่ยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทเลยนะครับต้นทุนเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราเพิ่มขึ้นมาไม่กี่บาทนะครับ ต้องรบกวนนะครับให้กับลูกค้าที่จะมา ใช้บริการหรือว่าสั่งสาลี่กับเรานะครับ ก็ ราคาก็จะประมาณนี้ครับขอให้เข้าใจ นะครับให้ผมอยู่ได้ให้ลูกค้าอยู่ได้นะครับถ้าผมอยู่ไม่ได้ผมก็ทำให้ลูกค้าไม่ได้นะครับวันนี้ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ มี ข่าวมาบอกนะครับข่าวมาบอกนะครับว่าเราก็ผลิตได้หลายสาขาแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ ลูกค้าเยอะแล้วก็ สั่งมาเยอะนะครับ เพราะนั้นเราทำโรงงานเดียวเราทำไม่ทันครับ นะครับ ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ยังใจเย็นรอสินค้าจากเรานะครับ เราก็จะพยายามผลิตสินค้าที่มีความแข็งแรงสวยงามนะครับ เอาไปลากแล้วสวยงามใส่กับรถของท่านแล้ว เสริมบารมีเสริมคุณค่าทางจิตใจนะครับให้กับลูกค้านะครับ ความสวยงามของเรา โรงงานนี้นะครับสำหรับช่างวิเชียรนะครับที่ เป็นหัวหน้าช่างอยู่ตรงนี้ก็ผลิตสินค้าออกมาได้ค่อนข้างสวยสดงดงามนะครับ ทั้งสีนะครับ ทั้งสีทั้งคุณภาพแล้วก็ความสวยงามของสินค้านะครับ เรามั่นใจ ในผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ นี่ก็อยู่ที่อำเภอภูกระดึงนะครับในไม่ช้านี้เดี๋ยวจะเปิดเป็น ร้านที่เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับ ของวิชัย ptt นะครับ นั้นก็อดใจรออีกสักครู่ครับ เพราะตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่า ทำไมเราถึงยังไม่ทำเพราะว่าฝน เพิ่งหยุดไปนะครับ ถ้าเราทำหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่มีที่ทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอให้เป็นหน้าหนาวที่ไม่มีฝนนะครับ ถ้ามีฝนเราจะสามารถสร้างได้โดยไม่มีอุปสรรคนะครับ สร้างโรงงานนะครับ ก็ เดินทางไปสะดวกนะครับ อยู่ที่บ้านห้วยส้มนะครับ บ้านห้วยส้ม อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ บ้านห้วยส้มนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยได้เลยนะครับ 083 338 3507 083 338 3507 นะครับ ก็เดินทางสะดวกครับ ตัวนี้ก็เป็นถนนมะลิวันนะครับมะลิวัน ที่สามารถเดินทางจาก อำเภอชุมแพมาที่จังหวัดเลยนะครับเนี่ยฮะ นะครับ อาจจะถ่ายมืดนิดนึงครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำเป็น4เลนแล้วตรงนี้นะครับ สามารถที่จะสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นนะครับ นะครับ สะดวกมากนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร 083 338 3507 นะครับ 083 338 3507 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ